ทำ ไอ เอฟ เลยเดี๋ยวโยโย่มีคนบอกมาแบบนี้นะคะ ต่อให้คุณไม่ทำ ไอ เอฟ นะ คุณจะลดด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณกินน้อยมากๆแบบ restrict calorie นะ คือกินอาหารวันหนึ่งอาจจะเอาจานเดียวหรือ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แคลอรี่อย่างนี้นะ คือกินต่ำกว่า บี เอ็ม อาร์ ของตัวเอง การกินน้อยไม่ตอบโจทย์ในการลดหุ่นลีนไขมันในทุกๆสายนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะ ไอ เอฟ นะ ทุกสายค่ะ ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกาย คุณต้องทานอาหารในปริมาณที่เพียงพอกับร่างกายของคุณ พอกับน้ำหนักและกิจกรรมที่คุณทำออสการ์ยืนยันนะคะว่าการทำ ไอ เอฟ ไม่ได้ทำให้เกิดสภาวะโยโย่ภายหลัง แต่คนที่จะทำ ไอ เอฟ ก็จำเป็นมากค่ะที่จะต้องศึกษาการทำ ไอ เอฟ และต้องมีการปรับเปลี่ยนอาหารการกินด้วย ไม่ใช่ว่าเลือกวิธีการกินน้อยๆแบบจำกัดแคลอรี่ ถ้าทำแบบนั้นยังไงก็โยโย่โดยที่ไม่เกี่ยวกับ ไอ เอฟ เลยค่ะ ถ้าคนที่มาทำ ไอ เอฟ เนี่ยควรจะกินให้เพียงพอ ต่อให้คุณไม่ทำ ไอ เอฟ คุณก็ต้องกินให้เพียงพอค่ะ อยากลีนแบบสุขภาพดีอย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Golean นะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ การปรับอาหารการกินก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ออสการ์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ